มาต่อกันที่เรื่องของหมัดมวยกันหน่อยหลายคนรอคอยเหมือนที่พิชชี่รอคอย การขึ้นป้องกันแชมป์ครั้งที่ 6 นะคะของรถถังจิตเมืองนนท์ที่จะลงแข่งขันเจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 เจ้าของแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการเดิมก็จะแข่งขันกันวันนี้นะคะ 22 กันยายนที่สนามมวยเวทีลุมพินีในการชิง ศึก
ใช่คือชิงเข็มขัดเลยแหละนะครับแชมป์โลก
เนี่ย ชิงเข็มขัดมวยไทยรุ่นฟลายเวทแต่ปรากฏว่านะคะล่าสุดค่ะผู้จัดการฝ่ายจัดการแข่งขัน ONE Championship ของประเทศไทยนะคะอย่างคุณเปรมอริยวัฒน์บุษราบวรวงศ์นะคะก็ออกมาบอกว่าการชกของรถถังกับซุปเปอร์เล็กเนี่ยที่แต่เดิมมีเข็มขัดแชมป์โลก
อืม
ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทเป็นเดิมพันจะไม่ชกชิงเข็มขัดแชมป์แล้วนะคะ
อืม อืม ใช่
จะเปลี่ยนไปชกมวยไทย catchweight super fight 140 ปอนด์แทน
อืม
ทีนี้เหตุผลที่ไม่เปลี่ยนจากชิงแชมป์ไปเป็นศึกมวยไทย catchweight ธรรมดาเนี่ยนะเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยตอนชั่งน้ำหนักเขาวัดระดับน้ำในร่างกายผ่านนะแต่ว่าตอนชั่งน้ำหนักเนี่ย
ผ่านอืม
ตกตาชั่งเกินอยู่5
ตัวกระช่างอ่ะ
ปอนด์แล้วอย่างที่พี่ต่อบอกตั้งแต่ต้นรายการว่าเขาก็พยายามลดนะ
ครับ อืม
ก็ต้องใส่เสื้อแบบใส่เสื้อเขาเรียกว่าเสื้ออะไรพี่ต่อเสื้อนั้นนะเสื้อที่มันเงินเงินอะ
มันต้องเป็นเสื้อเสื้อวอร์มอ่ะอบให้
เสื้อวอร์มอะ แล้วก็ วิ่งเพื่อแบบให้รีดเหงื่อรีดน้ำอะไรออกมาเพื่อลดน้ำหนักแต่ปรากฏว่าไม่ไหวจริงๆนะคะก็คือก็
อืม โอ้โห ใช่รีดเหงื่อ
คุณเปรมเขาก็มองแหละว่าถ้ายังฝืนลดน้ำหนักต่อไปเนี่ยก็มา
เพราะดูจากสภาพของนักมวยแล้วด้วยใช่ไหมมัน
เป็นอันตราย
ใช่
ใช่
แบบว่ามันโทรมอ่ะ
คือต่อให้รถไหวนะต่อให้รถได้ขึ้นชกก็โทรม
ก็ขึ้นชกไม่ไหว
มันอันตราย
อยู่ดี
ใช่
ด้วยอันตรายด้วย
อันตรายใช่
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเปลี่ยนแล้วกันนะคะก็จะไปชกในซุปเปอร์ไฟท์มวยไทย3ยกพิกัด
นะครับ
catchweight 140 ปอนด์แทนนะคะซึ่งรถถังเองก็มีสปิริตนะตอบตกลงทันทีนะคะเพื่อที่จะให้แข่งขันดำเนินต่อไปโดยรถถังก็บอกนะคะว่า
อืม อืม โอ้แต่รถถังพูดดีนะอืม
ก็จะ ขึ้นชกกับซุปเปอร์เล็กแม้ว่าจะเป็นการชกแบบนอกรอบก็ตามแล้วจะเป็นการขึ้นชกที่รถถังเขาน่าจะเสียเปรียบด้วยเพราะว่าน้ำหนักเขาน้อยกว่าไงแต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาแคร์เนี่ยคือเขาแคร์แฟนมวยที่รออยากจะดูก็เลยตัดสินใจชกนอกรอบก็ได้แล้วก็
ก็ เออ
บอกแฟนมวยว่าเป็นกำลังใจนอกจากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วจริงๆต้องเป็นกำลังใจให้
ซูเปอร์เล็กอืม
ซุปเปอร์เล็กด้วยนะ
อืม
คือรถถังก็บอกว่าเขาใช้ว่าผมเข้าใจพี่เขาเหมือนกันน่ะเพราะตัวรถถังเองเคยทำน้ำหนักไม่ได้เหมือนกันจากการเก็บตัวฝึกซ้อมยิ่งเก็บตัวฝึกซ้อมมานานยิ่งอยากชกไม่มีใครอยากให้การแข่งขันมันยกเลิกหรอกแล้วไฟนี้เป็นไฟแรกที่ได้ค่าตัวถึง10ล้านบาทก็อยากจะทำให้ดีที่สุด
ใช่ ใช่ อืม
ถ้าเป็นไปได้นะตัวรถถังเองเขาอยากขยับรุ่นไปเจอกับโจนาธานแฮคเกอร์ตี้คู่ปรับเก่าชาวอังกฤษในรุ่นแบนตัมเวทแทน
อืมเคยเจอกันมาแล้วเนี่ย
ส่วน
อืม
เหมือนเขาเข้าใจกันอ่ะหมายถึงว่าตัวเขาเข้าใจเพราะเขาก็เคยทำตกตาชั่งมาก่อน
ซุปเปอร์ ใช่
ครับ
เออซูเปอร์เล็ก
ซุปเปอร์เล็กก็บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับรถถังที่ผ่านมาก็พยายามนะคุมน้ำหนักพยายามลดแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้จริงๆนะคะก็ชกนอกรอบขอบคุณฝ่ายจัดละกันที่ยังให้โอกาสจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ
ก็คือมีชกนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันนะแล้วก็ชกเป็น3ยก
ครับแฟนมวยคนไหนที่ซื้อตั๋วเข้าไปดูแล้วไม่ต้องเสียดายนะเพราะว่าชกเต็มที่แน่นอนสำหรับคู่เอกนะนอกจากนี้เนี่ยคู่อื่นๆประกอบรายการโอ้
นะครับ ได้ดูแน่ มี
ค่ะ
โอ้น่าดู
โหฮะ ยอดมวยด้วยกันทั้งนั้นนะครับฟังจากที่ผมเอ่ยแล้วกันเสกสรรอขนเมืองเจอกับอาเมียนาซีรีนะ
ครับ
นักชก เชื้อสายมาเลเซียอิหร่านนะครับเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะโอ้โห
ครับ ยอดเหล็กเพชรโอ้โหคู่นี้
เออ
ยอดมวยทั้งคู่เลยนะครับกุหลาบดำ
กุหลาบดำอีกโอ้โห
โอ้โห
เจอกับไทสันแฮริสันจากออสเตรเลียนะครับแล้วก็พระจันทร์ฉายนะครับเจอกับทางอัครามฮามิดีโอ้โห
ค่ะ
ก็ยังน่าดูพิชชี่
ใช่
ก็น่าดู
ยังน่าดูอยู่ไปดูใช่ใช่
ยอดมวยทางนั้นเลยนะ คู่มวยประกอบรายการนะ
เอาเป็นว่า
เสกสรรไปดูเสกไปมีคลิปสัมภาษณ์ของเสกสรรอ
ค่ะ
ครับ
ขวัญเมืองนะครับ ไปชมบทสัมภาษณ์ของเสกสรรหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับก็มุมมองของผมสำหรับ น้องซุปเปอร์เล็กกับน้องรถถังครับผมก็ซึ่งน้องสองคนนี้ก็เคยชกกับผมมาแล้วครับทั้งสองคนครับมุมมองคู่นี้ผมคิดว่า มันสูสีครับมวยเป็นมวยที่สูสี น้องรถถังก็เป็นมวยที่ว่า เอาออกอาวุธรวดเร็วครับผมแล้วก็มีทั้งรุกมีทั้งรับส่วนน้องซุปเปอร์เล็กนี่ เป็นมวยที่ ฝีมือ เอามีอาวุธแข้งที่หนักอาวุธจัดจ้านครับผม มุมมองของผมคู่นี้ ผมเชียร์ไม่ถูกจริงๆครับยอมรับว่าเชียร์ไม่ถูกแต่ว่าจะเชียร์น้องทั้งสองคนครับ เพราะว่ามวยคู่นี้ผมว่ามัน มีแบบแพ้ชนะกันได้น้องรถถัง อาจจะชนะได้น้องซุปเปอร์เล็กอาจชนะได้ เพราะว่า มันสูสีกันมากครับผม มุมมองของผมนี่ผมไม่ขอฟันธงว่าใครจะเป็นฝ่ายแพ้หรือชนะ ผมอยากให้พี่น้องแฟนมวยติดตามมวยคู่นี้ครับผม ว่า
คาดว่าคู่นี้จะลงเอยด้วยการน็อกเอาท์ไหมครับ
ผมว่า สำหรับผมว่า จบ การแบบประกาศคะแนนมากกว่าครับผม
พูดเพราะนะแต่ว่าบนเวทีเนี่ยคือ บู๊ดุดันนะเป็นขวัญใจของแฟนมวยคนหนึ่งเลยล่ะเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคน
เสกสรรนี่ก็ แล้วเป็น คนไม่ยอมคนนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างนะเป็น
ค่ะ
ครับ
เหมือนไอดอลของหลายๆคนเลยนะครับเสกสรรอขวัญเมือง